สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ ก็ได้นำมีด ยุคต้นหลวงพ่อเดิม มารีวิวให้กับทุกท่านได้ชม เป็นด้ามไม้ฝักไม้ขนาดความยาวเฉพาะใบ4 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก8 นิ้ว เก่าธรรมชาติเดิมๆนะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ ใบมีดตอกลายเสมาใบโพธิ์นะคะ ขนาดพกพาได้นะคะ เสมาใบโพธิ์เต็มใบ เก่าสวยสมบูรณ์นะคะ ดูใบมีด กลั่นแน่นนะคะ แน่น เก่าเดิมๆ สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ หรือแอดไลน์มาได้ที่ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สวยเก่าสมบูรณ์ ขนาดพกพา สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ หรือแอดไลน์มาได้ที่ 0926629665 รุจิกาญจน์ค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ